ฉันอยู่กับเจ๊มานานนะ ฉันก็เลยอยากจะมาลาเจ๊ไง ฉันขอโทษเจ๊นะ ฉันเคยทำไม่ดีกับเจ๊อะ ตอนนี้ฉันจะไปแต่งงานกับเฮียลี่ที่บ้านของเฮียเขาน่ะ
ไม่เป็นไรหรอกเรื่องมันผ่านมาแล้ว เจ๊ไม่โกรธฝนหรอก เพราะที่ผ่านมาเจ๊ก็คิดกับฝนเนี่ยเหมือนกับคนในครอบครัวเดียวกัน เจ๊ดีใจด้วยนะ จ้ะเจ๊
นิด ฉันขอโทษนะ ฉันเคยทำไม่ดีกับเธอ
นิดเข้าใจฝน นิดไม่เคยโกรธฝนเลยนะ
ขอบใจนะ นิดกับจอนก็เหมือนกัน รักกันให้มากๆนะ ฝากบอกลาพี่จอนแทนฝนด้วย นะ
โชคดีนะฝน
ขอบใจจ้ะ
เปล่านะ ฉันไม่ได้ขโมยของใครนะ จอน ที่นี่สวยจังเลยอ่ะ ที่ไหนเหรอ
เกาลูนปาร์ค
งั้นวันหลังจอนพามาที่นี่อีกนะ
เฮ้ย ไปนะ เฮ้ย เป็นอะไรมากไหมเนี่ย แผลลึกหรือเปล่าเนี่ย
นี่แผลแค่นิดเดียวเอง
ตั้งแต่ผมเจอคุณเนี่ย ก็เจอเรื่องร้ายๆชีวิตผมก็เลวลง คุณน่ะมันตัวซวย